อ่ะเร็วๆขึ้นเองเลยขับเองเลย อ่ะ ขับเองเลยนะ
ครับ
ขับเองเลยอ่ะ บึ้นบึ้นอ่ะจับนี่ด้วยขับบึ้นบึ้นเลยสองข้างนี่ จับนี่สองข้างบึ้นบึ้นไปแล้วครับ
ไม่เอา
อัดไม่เอาตกเลย
เออจับอย่างเงี้ยจับสองมือ
บึ้น บึ้นบึ้นดูดิมองให้กงดูบึ้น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 ว้า ปีนเองเลยเหรอลูก
ไปไม่ได้มาจุม อ่ะได้ได้ได้
เอาปีนเองเดี๋ยวเผลอแล้วหล่นลงเลย
ต่อไปนี้น้องณัฐจะโชว์การเล่นสไลเดอร์ในบ่อน้ำของตัวเอง
ไปปุ๊บ อุ้ย
เนี่ยดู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 
เด้อลูกเด้อ มา เด้อไหม เด้อไหม
ปีนขึ้นมา ปีนมา โอ้โหเก่งจริงไป
ดูดูดู ดูดู
เด้อเด้อ เด้อลูก ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาบอกมาดิเล่นอะไรบอกมาคนเดียว
ดู ลงแรง น่ะ
อ่ะส่งมาส่งบอลมาอ่ะนั่ง น้องณัฐนั่งตรงนู้นเดี๋ยวโกส่งไปให้นั่งกันคนละข้างอ่ะนั่ง นั่งนั้นแหละลูก อ่ะรับนะ ส่งมาโอ้โหเก่งจังเลยลูกอ่ะรับโอ้โห เอาไปหนึ่งสองสาม